สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดเมนูแซ่บๆนะครับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับมื้อนี้มีสะตอแล้วก็ใส่มีลูกโดดพร้อมด้วยพี่น้องนะครับ เป็นพริกหน่วยนะครับก็เลยบ่ได้โรยพริกผงมื้อนี้อากาศร้อนร้อนนะครับผักเฮามีชะอมนะครับหรือว่าผักขาแล้วก็สะตอนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็ยอดกฐินนะครับ ยอดกฐินพี่น้อง ร้อนคือกันบ่ เกือบตายแล้วครับนี่ว่ามันสิตายพี่น้องสี่สิบเอ็ดองศาพี่น้องครับสี่สิบเอ็ดองศาโอ้ยเมื่อวานยังสี่สิบสอง สี่สิบสามแต่มื้อนี้ก็ยังก็ยังร้อนอยู่คือเก่า มาครับมา แซ่บๆนำกันครับบัดทีนี้ อืม ร้อนก็กินคือเก่า ใส่ตีนไก่ยั่วๆ อืม อร่อยมาก ผักขาหลังบ้านครับ ฝนบ่ทันตกใส่ เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ อืม ตอนนี้ขนมจีนมีโปรโมชั่นนะครับหกห่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี ปลายทางก็ส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อไม่บวกเพิ่มแน่นอนนะครับ นอกจากพื้นที่เกาะเด้อพี่น้อง นะครับ หลังจากนั้นก็บ่บวกเพิ่มครับ จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ หกห่อร้อยเก้าสิบเก้าคุ้มค่ะคุ้มแน่จากร้อยสองร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง อืมกัดก่อน อืม สุดยอด อืม แซ่บครับแซ่บครับ ยอดกฐิน หรือว่าบ้านผมเอิ้นว่ายอดผักเกษตร อืม กินไก่เปื่อยพอดีครับ กินท่าลมร้อน อืม น้ำยาก็ร้อนๆบัดนี้คักบ่ รอบนี้สิกินลูกโดดนำ อืม สะตอ อืม ลืมเอาทิชชู่มา อืม พุ่น สะตอ จะหมักยังไง กันพริกอีกก่อน ทั้งสะตอ ทั้งผักขา หมาก็ตะเหลือโตนพี่น้องเอ้ยหมาข้อย แพนด้า บ่เป็นตาอยู่ครับ หาหม้องนอนอยู่สี่ห้าหม้อง นอนหม้องนั้น แล้วก็ย้าย นอนหม้องนี้แล้วก็ย้ายอยู่ มันร้อนหลาย ตอนนี้ก็เหี่ยแตกเหี่ยแตนเต็มแล้วเนี่ย อากาศซะมาร้อนคัก ร้อนแน่แท้ซั้นดอก ไผมีห้องแอร์ก็ไคอยู่ล่ะครับ แต่ค่าไฟก็สิสูงแหน่ อืม สะตอคือหวานแท้ อืม หวานดี พี่น้อง เหงื่อเต็มครับตอนนี้ บ่ไหว ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตาม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ